มาแล้วค่ะ ใครที่กำลังมองหารถตัวสูงหล่อๆ เท่ๆนะคะ ต้องคันนี้เลยนะคะ กับเจ้า Toyota Vigo Prerunner ตัวนี้นะคะ มาแบบทรงสูงเป็น Prerunner นั่นเองนะคะ และตัวนี้เนี่ยเฮียจัดหนักให้นะคะ ได้แม็กไปเลยนะคะ และยางสี่เส้นเลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยแม็กสีเทาอ่อนเข้ากับตัวรถที่เป็นสีเทาเข้มมากๆเลยนะคะ แถมได้ยางใหม่อีก 4 เส้นกันไปเลยนะคะ ด้านหน้าของตัวนี้มีไฟตัดหมอกแล้วนะคะ และไฟหน้ากลมโตแบบนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ เป็นสีเทานะคะ มีโครเมียมตัดนะคะ เข้ากับตัวรถมากๆเลย หล่อมากๆเลยนะคะคันนี้นะ คันนี้นะคะเป็น Toyota Prerunner นะคะ รถปี 2010 นะคะ ตัวนี้ราคา 430,000 บาทเท่านั้น ใช้เงินออกรถ0บาทออกกันแนตตี้อนุมัติทุกคัน เดี๋ยวเรามาดูภายในกันต่อเลยจ้ะ ภายในคันนี้นะคะ เหมือน Fortuner เลยจ้ะพี่จ๋า คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ธรรมดา ภายในของเขาเป็นเบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะเบาะหนังสีครีม คอนโซลหน้าสีเทาตัดครีมนะคะ มีลายไม้ตัดนิดหน่อยนะคะ เพิ่มความหรูให้ คันนี้เนี่ยภายในเดียวกับ Fortuner เลยสวยหล่อมากๆเลยนะคะ คันนี้นะ คันนี้ได้เกียร์ธรรมดานะคะ FM AM ใช้งานได้ปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็น 4 ประตูด้วยนะคะ มาแบบหล่อๆสีเทาเข้มแบบนี้เลย ย้ำกันอีกทีนะคะ ถ้าใครสนใจอยากได้รถคันนี้นะคะ สามารถติดต่อหาแนตตี้ได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0823725566 นะคะ แล้วขอสายแนตตี้เนี่ยนะ มาดูห้องเครื่องกันต่อนะคะ ฮึบ รถตัวสูงนะคะ ผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างแนตตี้เนี่ยก็ต้องขย่งนิดนึง <laughs> เอ้ย อ่ะคันนี้นะคะ เครื่องยนต์เนี่ยเป็นตัว D4D แล้วนะคะ เป็นเครื่องยนต์ VN Turbo นั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ของเขานะคะ เป็นเครื่องยนต์ 3,000 เป็นเกียร์ธรรมดา เพราะฉะนั้นเนี่ยการออกตัวหรือการสตาร์ทเครื่องตอนแรกเนี่ยรับรองว่าออกตัวไม่ช้าไม่อืดแน่นอนนะคะ คันนี้เครื่องเดิมนะคะ ฝากระโปรงเดิมน็อตเดิมนะคะ ไม่เคยแกะไม่เคยถอด ระบบไฟนะคะ เราดูแลให้นะคะ แบตเตอรี่เราเช็คให้นะคะ พร้อมใช้งานแน่นอน คันนี้นะคะ สวย 99.99%เลย ถ้าใครสนใจหารถตัวสูงไว้ใช้งานหรือชอบรถตัวสูงแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อหาแนตตี้ได้เดียวที่เบอร์ 0823725566 หรือจะมาดูรถตัวจริงที่ SC Used Car ก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะโทรมาหรือเข้ามาที่เต็นท์อย่าลืมบอกว่ามาหาแนตตี้ด้วยนะคะ